กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับมื้อนี้มีเมนูง่ายๆสิมาแนะนำเอาไว้เฮ็ดกินกันอยู่บ้านครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเมนูของเฮาก็คือซี่โครงหมูหมักปลาร้าครับผมหมูที่เฮาสินำมาทำซี่โครงหมูหมักปลาร้านะครับพี่น้องวิธีการเลือกซื้อเฮาต้องเลือกซื้อหมูที่มันติดมันน้อยๆนะครับเวลาเฮานำมาย่างมันสิทำให้มีความฉ่ำนะครับพี่น้อง สำหรับเครื่องปรุงของเฮาครับพี่น้องน้ำตาลปี๊บครับน้ำมันหอยครับพระเอกของเฮาครับน้ำปลาร้าครับนี่แหละครับที่เด็ดครับเตรียมกระเทียมกับรากผักชีครับหลังจากที่เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องออกแห้งแขนกันในจักหน่อยครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับตำพอประมาณครับบ่ต้องแหลกหลายครับเดี๋ยวมันสิแหลกเหลวครับ เอาละครับหลังจากเตรียมเครื่องปรุงพร้อมแล้วขั้นตอนนี้เราก็สิมาทำการหมักซี่โครงหมูกันแล้วนะครับพี่น้องครับเริ่มจากเทกระเทียมกับรากผักชีที่เฮาตำนั่นแหละครับพี่น้องตามด้วยน้ำมันหอยครับและก็น้ำตาลปี๊บครับพี่น้องครับพระเอกของเฮาครับน้ำปลาร้าครับเทลงไปครับนี่แหละครับที่เด็ดครับแซ่บบ่แซ่บก็อยู่หม่องนี่แหละครับ หลังจากนี้ก็ทำการคลุกเข้าด้วยสองมือของเฮานี่แหละครับพี่น้องครับนวดๆครึ่งๆเอาให้น้ำปลาร้ามันซึมเข้าในซี่โครงหมูครับจากนี้เฮาก็มักทิ่มไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับทิ่มไว้สักสามมือก็ได้ครับโอ้ขั้นตอนของเมนูเด็ดในมือนี่ของเฮากินกับข้าวก็แซ่บหรือเสียดเป็นกับแกล้มไว้กินชิวๆก็ได้ครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย